สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจานะฮะ จะมานำเสนอ เอาความชัดเจน มาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาติพันธุ์ในประเทศไทย นะครับ ให้รับทราบข้อเท็จจริงมากขึ้น ว่าประเทศไทยเรานั้น เป็นประเทศที่มีเอกราช เป็นประเทศที่มี ประชาธิปไตย หรือเป็นประเทศที่เราอยู่กันมาอย่างร่มเย็นเป็นสุข แต่ณเวลานี้ประเทศเรากำลังจะทุกข์ เหตุเพราะอะไร นะครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเพลงนี้ครับ ไปฟังครับ แล้วท่านจะซึ้ง ว่า ธงไตรรงค์ของไทย คืออะไร มีความหมายอย่างไร แล้วคนที่คิดจะทำลายชาติบ้านเมือง คนที่ พยายามที่จะเข้าข้างต่างด้าว หรือกลุ่มที่สนับสนุนคนเหล่านี้ จะได้หูตาสว่างมากขึ้นกันเสียที ลองฟังดูครับ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจรงโบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียตนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติไทยได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นน้ำสิ่งจากพื้นธงเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขใจ คืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจลงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงแผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
เป็นอย่างไรครับพี่น้องครับ ท่านฟังแล้วคิดอย่างไร ท่านฟังแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ผมไม่ทราบ แต่ ตัวผมเต่านินจาเนี่ย ฟังแล้วน้ำตาซึม นี่คือลูกหลานของไทย นี่คืออนาคตของชาติ ถ้าเขาเหล่านี้ในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ไม่มีแผ่นดินยืน ไม่มีที่จะอยู่ ไม่มีที่จะทำมาหากิน อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศนี้ และสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ไม่ใช่ว่ามโน หรือมาสร้างวาทกรรมครับ เพราะมีนักการเมืองสสไทยหัวใจพม่า เขาพูดว่าอย่างไร มันขัดกันนะครับ ระหว่างลูกหลานอนาคตของไทยที่จะเติบโตไป ขัดกับคนที่ไปเข้าข้าง แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหรือกลุ่มพม่า ที่จะให้ เขา สามารถเป็นคนไทยได้ เพื่อที่จะมาแย่งอนาคตคนไทย เพื่อที่จะให้เขามีการศึกษาทัดเทียมกับคนไทย แล้วลูกหลานเราจะอยู่อย่างไร ท่านลองไปฟังดูนะครับว่าสสไทยหัวใจพม่าคนนี้พูดอย่างไร และท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร ไปฟังดูครับ
ท่านประธานคะ เราต้องมองพี่น้องชาวเมียนมาที่เดือดร้อนจากภัยการสู้รบว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศเราค่ะท่านประธานมากกว่าที่จะเป็นภัยความมั่นคงที่จะมายึดประเทศไทยเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาที่ทำแบบนั้นเขาอยากอยู่บ้านเขาไม่อยากมาที่นี่หรอกค่ะถ้าเขาไม่มีความจำเป็นนะคะท่านประธานคะดิฉันไม่ได้เป็นคนโลกสวยหรือคิดว่าประเทศของเรานั้นเก็บภาษีได้ร่ำรวยกว่าประเทศอื่นที่จะจัดระบบรับรองพวกเขาเหล่านี้ในท้ายที่สุดนะคะการที่จัดระบบรับรองอย่างเป็นระบบจะเป็นผลดีแก่พี่น้องคนไทยและคุ้มค่ากว่าเงินที่เราจะต้องเสียไปค่ะยกตัวอย่างค่ะปัจจัยด้านการศึกษาค่ะท่านประธานปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษาบางแห่งนะคะจะรับนักเรียนข้ามชาติเข้าเรียนแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าอีกหลายแห่งยังไม่เปิดกว้าง และไม่มีจำนวนเพียงพอที่จะรองรับนักเรียนข้ามชาติทั้งหมดค่ะดิฉันเชื่อว่าทุกคนคงเห็นตรงกันว่าไม่ว่าเด็กคนไหนนะคะก็ควรจะได้รับสิทธิในการเข้ารับการศึกษาแม้จะต้องใช้งบประมาณรัฐเพิ่มบ้างแต่เมื่อเทียบกับปัญหาสังคมต่างๆที่จะตามมาหากเด็กเหล่านี้หลุดออกจากระบบการศึกษาเช่นการถูกหลอกเข้าไปในกระบวนการค้ามนุษย์เป็นต้นนะคะในที่สุดจะเป็นผลดีกับเรามากกว่าผลเสียกับสังคมไทยและช่วยขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจได้ค่ะอย่างเมื่อเร็วๆนี้ค่ะท่านมีการไล่ปิดศูนย์การเรียนรู้ของชาวพม่าพลัดถิ่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพียงเพราะมีคลิปไวรัลนะคะที่เด็กๆในศูนย์ร้องเพลงพม่าชัดกว่าเพลงชาติไทยเพียงเท่านั้นเองค่ะ
ครับพี่น้องครับ ท่านฟังทั้งสองอย่างนี้แล้วเนี่ยนะหัวใจของท่านเนี่ย นะฮะคิดอย่างไรครับ มันเจ็บปวด มันรวดร้าว แทนที่เราคนไทย จะปกป้องอธิปไตยของไทย แทนที่เราคนไทย จะดูแลแก้ไขปัญหาให้กับคนไทย แต่กลับไปเข้าข้างพม่าอย่างออกหน้าออกตา แล้วอย่างนี้ประเทศชาติจะไม่วุ่นวายได้อย่างไร ถึงขนาดมีการไปฟ้อง UN นะกฎหมายฉบับนั้นฉบับนี้ ต้องการที่จะให้บีบคนไทยให้สิทธิคนเหล่านี้ ทั้งที่เป็นคนที่จะอพยพหลบลี้หนีภัยสงคราม แต่ก็จะให้สิทธิ์ในการออกบัตร ในการทำมาหากินแย่งอาชีพในประเทศไทย ซึ่งมันเกินไป และไม่เหมาะไม่ควร เพราะคนเหล่านี้เนี่ยเมื่อหลบลี้หนีภัยสงครามไม่ว่าใครก็ตามนะ ต้องอยู่ที่ค่ายอพยพ แต่คุณกลับบอกว่าให้อยู่นอกค่ายอพยพได้ ให้อยู่ไปทั่วประเทศไทยได้ ทำไมคุณไม่เอาไปอยู่อเมริกา ไม่อยู่อังกฤษ ไม่อยู่ฝรั่งเศสเพราะพวกคุณสามประเทศนี่แหละที่สร้างความพินาศชิบหายกับเอเชีย นะครับ ด้วยเหตุดังกล่าวผมจึงถาม UN ครับว่า คุณเสือกอะไรกับประเทศไทยนักหนา แล้วอเมริกา นะ มีปัญหาอะไรกับประเทศไทย จึงต้องมีการส่งเสริมตั้งพรรคการเมืองตั้งกลุ่ม NGO ตั้งคณะพรรค เพื่อที่จะทำลายประเทศไทยทำลายสถาบัน นะ หรือ คุณแค้นนะที่พรรคการเมืองพม่าเลือกตั้งแล้วแพ้ทุกสนาม ล่าสุด สนามเลือกตั้งที่จังหวัดพิษณุโลก คุณลืมไปแล้วครับ เพราะคุณไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ พวกคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ จังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดบ้านเกิดของพระองค์ดำหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อคุณไปอุ้มพม่า ถามว่าพระองค์ท่านจะพึงพอใจหรือไม่ นี่แหละที่ทำให้ท่านพ่ายแพ้ และก็จะมีการพ่ายแพ้ต่อไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยคนไทยจะไม่ทน ต่อพรรคการเมืองนักการเมืองกลุ่มชักศึกเข้าบ้านบางกลุ่ม อย่างกลุ่มสสพม่า นักการเมืองพม่าและพรรคการเมืองอเมริกาบวกพม่า อีก อย่างแน่นอนผมเต่านินจา ประกาศเลยว่าผมจะสู้และก็ต่อต้านจนถึงที่สุด เพราะพรรคการเมืองนักการเมืองพวกนี้ไม่หวังดีต่อประเทศไทย ไม่ได้หวังดีต่อประชาชนคนไทยแต่กลับไปโอบอุ้มพม่า และซุกอยู่ใต้อุ้งเท้าอเมริกา ทำให้คนไทยทั้งประเทศเริ่มออกมาเคลื่อนไหวมากขึ้นในขณะนี้ จากการกระทำของคนพวกนี้ นะครับจากการเหยียบย่ำของพม่า และคนพวกนี้หนุนหลัง และจะมากขึ้นเรื่อยๆ จะกระจายไปทั้งประเทศ เพื่อบีบให้รัฐบาลตรวจสอบผลักดันแรงงานพม่าที่ผิดกฎหมาย พม่าที่เข้ามาค้าขายอย่างผิดกฎหมาย และพม่าที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย และขอให้ตรวจสอบนักการเมืองพม่าว่าผิดจริยธรรมผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญผิดเรื่องกฎหมายอะไรหรือไม่ ที่ร่วมกับต่างด้าวพม่า ก่อความไม่สงบและเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในประเทศ เพราะที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือ กระทบกับความมั่นคงของประเทศไทยอย่างแน่นอน และขอแจ้งไปยังรัฐบาล ให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา แล้วทำงานเดินงานร่วมกับอีกหลายๆกระทรวง ทำการตรวจสอบแล้วผลักดันกลับ รวมทั้งให้มีการตรวจสอบหน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เข้าไปเกี่ยวข้องรับทรัพย์รับสินบน ให้เขา แล้วใครที่กระทำความผิดให้มีการไล่ออกยึดทรัพย์ทั้งหมดทุกๆคน ไม่มีเว้น ไม่ว่าจะมียศอะไรมีตำแหน่งสูงแค่ไหน รวมทั้งตรวจสอบนักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังเพื่อเอาผิดอีกด้วย หากรัฐบาลไม่ทำประชาชนจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนในอีกไม่นานนี้ หลังน้ำแห้งรอยควาย และฝนซาฟ้าเปิด ประชาชนจะยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีและอีก 5-6 กระทรวง ถ้าไม่ทำงานนี้ จะมีประชาชนคนไทยทั้งประเทศลงถนนเพื่อบีบให้รัฐบาลแก้ไขตามข้อเรียกร้อง เหมือนกับคนอื่นเขาเรียกร้องต่างชาติเรียกร้อง คุณยังฟัง แต่นี่คือข้อเรียกร้องจากประชาชนคนไทย 1,000,000% แต่ก็ขอยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการเมืองนะ ไม่ใช่ใครมาปั่นหัวเราไม่ใช่ไปรับจ้างใครมา และก็ไม่ใช่เรื่องของการที่จะออกมาขับไล่รัฐบาล นะเราบอกได้เลยว่าท่านสบายใจได้ เราไม่ได้ขับไล่ท่าน นะ ไม่ใช่การออกมาสร้างความปั่นป่วน แต่ที่เราออกมากันเนี่ย เพื่อที่จะให้รัฐบาลทำเพื่อประเทศไทยทำเพื่อประชาชนคนไทยและทำเพื่อเศรษฐกิจของไทยรวมทั้งลูกหลานของไทยในอนาคต จึงออกมาเรียกร้อง ให้คนไทยทั้งจึงอยากออกมาบอกและเรียกร้องคนไทยทั้งประเทศว่า หากใครที่ต้องการร่วมปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง และประชาชนคนไทย รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกชาติพันธุ์ ที่สำคัญคืออนาคตของลูกหลาน ของคนไทย ก็สามารถแสดงเจตจำนงมาที่ผมได้เลย นะ เราจะเดินไปด้วยกันนั่นคือความมุ่งมั่นตั้งใจของทีมงานเราของกระผมเต่านินจา ทีมงานที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ คือกลุ่ม คนไทยนะ พิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ นี่คือกลุ่มที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ แต่ตอนนี้กลุ่มเรายังไม่ขยับก็เพราะพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งที่อำเภอแม่สายอำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงรายและทางภาคอีสาน กำลังประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วม จึงอยากให้รัฐบาลทำงานตรงนี้ก่อน ด้วยความไม่ต้องพะวักพะวนประชาชนจะได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เพราะเราไม่ต้องการไปสร้างปัญหาให้รัฐบาล เราต้องการเปิดทางให้รัฐบาลทำงาน ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัย และหลังน้ำท่วมแล้วก็ต้องมีการช่วยเหลือดูแลอีกหลายๆด้าน และพร้อมกันนี้ทางทีมงานของเราก็ยังพยายาม นะที่จะเดินหน้า ช่วยเหลือในอีกหลายๆด้าน ต่อพ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาชะตากรรมด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงขอยืนยันว่า เราไม่ได้ขับไล่รัฐบาล ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองใดๆทั้งสิ้น แต่ไปเพื่อปกป้องประเทศไทยเพื่อขับแรงงานเถื่อน คนเถื่อนการค้าขายเถื่อน ออกไปจากประเทศไทย วันใดที่น้ำแห้งรอยควาย วันใดที่ฝนซาฟ้าสาง เราจะเดินไปด้วยกัน เพื่อไปพบรัฐบาลไปพบ อีก 5-6 กระทรวง เพื่อที่จะให้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน นั่นคือจุดมุ่งหมาย เราไม่ได้ไปทำลายใคร คนดีอยู่ได้ ถึงจะเป็นแรงงานก็ตาม แต่ถ้าทำไม่ดีก็ให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนของชาติของบ้านของเมืองเราจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องออกมาปกป้องตนเองปกป้องประเทศอันเป็นที่รักของเรา เหมือนกับที่คุณรักประเทศคุณอยู่ในประเทศไทยอาศัยในประเทศไทยคุณยังร้องเพลงพม่า นั่นแสดงว่าคุณก็รักประเทศพม่าของคุณก็กลับไปทำที่บ้านคุณ ดังนั้นคนไทยจึงมีสิทธิ์ที่จะปกป้องประเทศไทย แล้วพี่น้องล่ะครับพร้อมที่จะเดินไปกับผมเต่านินจาหรือไม่ครับ